ในคราวที่แล้วที่เรามาทำกิจกรรมเนี้ยเราชนะกันสี่คนเอ้ยสามคนเลยสี่มาไงคะ
ก็ขอแค่ให้ได้คะแนนเท่ากันไงใช่ไหม แต่แล้ววันนี้เราน่าจะแพ้ว่ะ
บอสไม่ได้อะไรเลย บอกแล้วให้ไปตกปลา
วันนี้คงดวงไม่ดีสินะเดี๋ยวกูกลับไปกูจะดูทีวี ดวงกูไม่ดีแน่ๆ เฮ้ยกูว่าบ่อนี้มันมีปัญหาละ
ได้โจต้าแบบ
กูว่าบ่อนี้เอ้า
เอาไม่ใช่แค่บอสแล้วเองอะมีปัญหาแล้วบอส
เฮ้ยมันต้องเป็นที่บ่อ แล้วกู
โอ้เท่ากับวิเหรอวะ
เฮ้ยหมดเวลาพอดี
ตกปลากูได้ปลาแค่ตัวเดียวกูจะบ้าตาย อะไรเนี่ย
เราวิเท่ากันปะวะ
มาใครชนะ
ได้ของวะชนะก็ได้ของดี
รีบประกาศผลเลยกูจะกลับบ้านแล้วกูไม่ไหวแล้ว
แก๊กแก๊กแก๊ก
ฮ่าแต่ปลาตัวเล็ก ลูกไม่พอใจปลาตัวเล็กเหรอ
มีผู้ชนะสองคนแล้วกูมาอยู่ตรงกลางแล้วมึงเดินมาหากูทำไม
เย้
ใครชนะวะ
เขาก็เอกไง
อ้าวเหรอก็เล่น
อ่า
ตาเท่ากันเลย
โอ้ได้2,000 จี
เฮ้ย
ได้เงิน